ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะวันพุธที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะธันวาคมหกห้าเนาะค่ะที่แอด ไม่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี นั่นคือแอดเนาะค่ะแอด ลูกชายแข่งกีฬาเนาะค่ะพี่น้องก็ต้องตาม ไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ ต่อเนื่องเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเอาลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เราเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ประจำวันพุธ ที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกห้านี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ได้เอาไปพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงเนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่า ปู่ ให้มาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องให้มาตัวไหนเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะวันพุธที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะธันวาคมหกห้านี้เนาะค่ะพี่น้องก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะแต่แอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะแอดเขียนวันที่แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็สิได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนา ยี่สิบแปดเนาะค่ะยี่สิบแปด ธันวาคม ยี่สิบแปดธันวาคมเนาะค่ะ หกห้า ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็มาพบกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาปูเนาะค่ะปูศูนย์เจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะปูศูนย์เจ็ดให้มาแล้วเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนก็ค่อยไปรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนเนาะค่ะวิ่งรูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะบน วิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางของปู่ ศูนย์เจ็ดนี่เนาะค่ะอย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะให้วิ่งตัวเดียวอีกพร้อมเนาะค่ะพี่น้องจับคู่นะคะพี่น้องค่ะจับคู่ จับคู่ก็คือ สามศูนย์ค่ะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ค่ะ หลักสามเนาะค่ะสามก็มีสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า ค่ะ สามแปด สี่แปดเนาะค่ะ ห้าแปด ค่ะ ค่ะพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่าง วิ่งลูด วิ่งลูดเนาะค่ะล่างวิ่งลูด วิ่งลูดห้าตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งสายลูดอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ก็คือ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า นะคะอันนี้หลักห้านะคะ อันนี้หลักห้า หลักหกเนาะค่ะพี่น้องหลักหกก็คือ หกสาม หกสี่ หกห้า หลักเจ็ดเนาะค่ะก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็ค่อยมาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่สิเน้นตัวใดให้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้องได้แอดจะอ่านสรุปให้ฟังเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ยี่สิบแปดธันวาคมเนาะค่ะ หกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะบนวิ่งลูดแปดเนาะค่ะวิ่งตัวเดียวอีกต่างหากเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ก็คือสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะสามเก้า สี่เก้า ห้าเก้าเนาะค่ะสามแปด สี่แปด ห้าแปดเนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะห้าเนาะค่ะจับคู่ก็คือห้าสาม หกสาม เจ็ดสามเนาะค่ะห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่เนาะค่ะห้าห้า หกห้า เจ็ดห้าเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะนี่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดนี่อย่าพลาดอย่าเผลอเด็ดขาดเนาะค่ะพี่น้องอาจจะแตกบนแตกล่างก็ได้เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะวันพุธที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกห้านี่มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะให้มีโชคมีชัยก่อนปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะพี่น้องกะไปพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงเนาะค่ะพี่น้องหวยก็มีเขามีลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะลงทุนกับวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะแนวทางของปู่เนาะค่ะพี่น้องก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าปู่สิเน้นตัวใดให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาลุ้นกันเนาะค่ะว่าปู่จะเน้นตัวใดให้เนาะค่ะ แปดเนาะค่ะพี่น้องก็ปู่ก็วงให้แปดเนาะค่ะพี่น้อง สามศูนย์สี่ศูนย์ ห้าศูนย์นะคะ ค่ะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามเก้าสี่เก้า ห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะสำหรับตัวเน้นเด้อสามแปดสี่แปดห้าแปดเนาะค่ะก็จะเป็น ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ตัวเน้นบนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะล่างเนาะค่ะพี่น้อง ล่างวิ่งลูดห้าเนาะค่ะก็ห้าตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ก็คือห้าสามหกสามเจ็ดสามเนาะค่ะพี่น้องก็จะเน้นที่ห้าสามนะคะพี่น้อง หกสามก็จะเป็นรองหรือพี่น้องมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะห้าสี่เนาะค่ะพี่น้อง ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่เนาะค่ะห้าห้าเนาะค่ะพี่น้อง ห้าห้า ห้าห้าเนาะค่ะก็จะวงหกห้าเนาะค่ะก็จะวง เจ็ดห้านี่เนาะค่ะพี่น้องที่ปู่ให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ยี่สิบแปดนะคะธันวาคมหกห้าเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะบนวิ่งลูดแปดเนาะค่ะจับคู่ก็คือสามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้า สามแปด เน้นสี่แปดเน้นห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องก็เน้นล่างเนาะค่ะวิ่งลูดห้าเนาะค่ะจับคู่ก็คือห้าสาม เน้นเนาะค่ะหกสาม ลองเจ็ดสามลองเนาะค่ะห้าสาม ห้าสี่ก็เน้นเนาะค่ะหกสี่ลองเจ็ดสี่ลองห้าห้าเน้นหกห้าเน้นเจ็ดห้าเน้นเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงหน้าหนาวก็เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะธันวาคมหกห้าวันพุธเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านลำลำรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ